สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ มีมีดมาแบ่งปันอีกเช่นเดิมครับ มีมา4เล่มนะครับ ทั้งหมด ทำจาก ตลับลูกปืนนะครับ วันนี้มีหลากหลายนะครับ มี ทั้งหมด4แบบนะครับ มาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับ เล่มแรกนะครับ ตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กตลับลูกปืน นะครับ ความยาวนะครับจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ สัน 3 มิล อันนี้เป็นมีดแล่นะครับ เป็นมีดแล่นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้วนะครับ 1.6 นิ้ว ปลอกคอทองเหลืองนะครับ ด้าม พยุงดำนะครับ ไม้มงคลเลยนะครับ พยุงดำสวยงามเลยนะครับ เล่มนี้ เป็นมีดแล่นะครับ ตลับลูกปืนขัดขาวนะครับ อันนี้มาพร้อมฝักนะครับ มีฝักให้นะครับ เป็นฝักไม้สักนะครับ ไม้สักทอง อันนี้ก็จะลวดลายสวยงามนะครับ อันนี้แถมฝักให้นะครับ เล่มเล็กเนี่ยแถมฝักให้นะครับ มาดูเล่มที่2นะครับ อันนี้เป็นพร้านะครับ เป็นพร้านะครับ ตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กตลับลูกปืน นะครับ เหมือนกันนะครับ ความยาว 11 นิ้วนะครับ เล่มนี้ความยาว 11 นิ้ว นะครับ กว้างสุดจะอยู่ที่ 2.4 นิ้วนะครับ สันหนา 6 มิลนะครับ ด้ามชิงชันนะครับ เป็นด้ามชิงชันแดงนะครับ ออกแดงๆปลอกคอสแตนเลสนะครับ อันนี้เข้าป่าเข้าสวน ตอบโจทย์เลยนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ ตลับลูกปืนขัดขาว คือขัดขาวขึ้นรูป จาก ลูกหมูนะครับไม่ใช่ KMG นะครับมันก็ความสวยงามก็จะ สู้ KMG ไม่ได้นะครับ มีหลายคนที่บอกว่ามีดทำไม มัน ไม่สวยงามอะไรเงี้ยฮะก็คือขึ้นรูปจากลูกหมูนะครับแล้วก็ราคาเราก็ขายไม่แพงนะครับ ถ้าไปขึ้นรูปแบบสวยงามเลยมันก็ราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ทำ มาใช้งานนะครับให้ชาวบ้านเอื้อมถึงนะครับ ไม่ได้ทำมีดราคาแพงออกมาขายนะครับ มาดูเล่มที่3นะครับ อันนี้ก็ตลับลูกปืนนะครับไว้ผิวไฟนะครับ ทรงหัวปลาไหลนะครับทรงหัวปลาไหล ความยาวจะอยู่ที่12นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่2นิ้วนะครับ เล่มนี้สันหนาๆเลยสันหนา8มิลนะครับ ด้ามประดู่นะครับ ด้ามประดู่ ปลอกคอสแตนเลสด้ามประดู่นะครับ อันนี้พิเศษหน่อยอบชุบบ่อเกลือนะครับชุบแข็งด้วยบ่อเกลือ ชุบแข็งบ่อเกลือนะครับ ตลับลูกปืนนะครับ ไว้ผิวไฟทรงหัวปลาไหลนะครับ อันนี้ใช้เข้า สวนเข้าไร่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ตัดกิ่งไม้นะครับน้ำหนักดีมากนะครับ400 กรัมนะครับ ตลับลูกปืนชุบบ่อเกลือนะครับเล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับตลับลูกปืนชุบบ่อเกลือเหมือนกันนะครับ อันนี้หัวปลาช่อนนะครับออกหัวปลาช่อนหน่อย นะครับ ความกว้างจะอยู่ที่2นิ้วนะครับสันหนา7มิลนะครับสันหนา7มิล ด้ามประดู่ลายเสือนะครับเล่มนี้ด้ามประดู่ลายเสือ สวยงามนะครับ ด้ามเล่มนี้สวยงามมาก ปลอกคอสแตนเลสนะครับ12นิ้วนะครับ12นิ้วเล่มนี้12นิ้ว อันนี้11นิ้วนะครับ3เล่มนี้ไม่มีฝักนะครับไม่มีฝักไม่มีปอกให้นะครับไม่ได้แถมปอกให้นะครับ ใครสนใจนะครับ เบอร์โทรและ ID Line จะอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่มีปลายทางเหมือนเดิมนะครับไม่มีปลายทางเหมือนเดิม นะครับ สำหรับคนพร้อมโอนเท่านั้นนะครับ สำหรับคนพร้อมโอนเท่านั้น สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ มาดูราคากันนะครับ เล่มนี้ตลับลูกปืนมีดแล่นะครับพร้อมฝักนะครับแถมฝักให้ด้ามไม้มงคลพยุงนะครับปลอกคอทองเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดอยู่ที่890 บาทนะครับ890 บาท พระนะครับพระตลับลูกปืนขัดขาวเล่มนี้นะครับด้ามชิงชันนะครับ สันหนา6มิลนะครับ ความกว้าง 2.4 นี่เล่มนี้880 บาทพร้อมส่งทุกเล่มนะครับพร้อมส่งทุกเล่ม ราคารวมส่งทุกเล่มแล้ว นะครับ ตลับลูกปืนไว้ผิวไฟนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้จะทำงานทำละเอียดหน่อยนะครับออกจะสวยงามนิดนึง ขึ้นด้วย KMG นะครับตัวนี้ KMG ขึ้นด้วยเครื่อง KMG คมจะตรงนะครับ แล้วก็งานจะเรียบร้อยหน่อยนะครับอบชุบปลอกเกลือก็คือสูงสุดแล้วนะครับ เล่มนี้จะอยู่ที่ 1,050 บาทนะครับ ขอค่าส่ง50 บาทก็แล้วกันนะครับ 1,050 บาท เล่มนี้ก็เหมือนกันครับ12 นิ้ว ไว้ผิวไฟชุบบ่อเกลือเหมือนกันนะครับขึ้น แต่ตกแต่งด้วยเครื่อง KMG นะครับ ประดูลายเสือนะครับ เล่มนี้ก็ 1,050 บาทเท่ากันนะครับ ไอ้ที่เห็นแดงๆนะไม่ใช่สนิมนะครับมันเป็นคราบของเกลือคราบของการชุบแข็งนะครับ จะไปตกใจนะครับมันไม่ขึ้นสนิมง่ายนะครับชุบบ่อเกลือยิ่งตลับลูกปืนด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ ID Line แล้วก็เบอร์โทรผมจะอยู่ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มาสั้นๆมีมาแบ่งปัน4เล่มนะครับ มาแบ่งปัน4เล่มใครสนใจปิดได้เลยนะครับ จากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ